ดราม่าสนั่นเมือง ฉางอัน Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด มีโปรโมชั่นลับส่วนลดของแจกของแถมรวมกัน สามแสน กว่าบาท โหดจริงๆเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับผมกันเลสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นร้อนนะฮะตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่านี่คือประเด็นร้อนที่สุดในตอนนี้ก็คือ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับมีโปรโมชั่นลับนะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับส่วนลดของแจกของแถมอะไรต่างๆรวมกันราวๆ สามแสน บาทได้เลยนะฮะต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับแต่ที่ใช้คำว่าโปรลับนะครับเพราะว่าส่วนลดของแจกของแถมหรือว่าเงินคืนตรงนี้นะฮะไม่ได้มาจากทางด้านของฉางอันดีพอโดยตรงนะครับจะเป็นทางด้านของโปรโมชั่นของโชว์รูมบางโชว์รูมเท่านั้นแต่เพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับอยากทราบก็ลองเสาะหาดูแล้วกันนะครับกันเลซิ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามีโชว์รูมไหนทำโปรโมชั่นนี้นะฮะอ่ะพามาเริ่มต้นดูจากเอกสารที่กันเลซิ่งได้มาตรงนี้นะเพื่อนๆสมาชิกครับถือว่าเป็นเอกสารลับเลยก็ว่าได้นะฮะแต่จะบอกว่าลับเลยก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเรียกว่าว่อนเน็ตดีกว่าเพื่อนๆสมาชิกครับเพราะว่ามีโพสต์อยู่ในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับอ่าก็เป็นเอกสารนะฮะเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าเป็น Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับเอกสารนี้เป็นเอกสารที่เรียกว่าเป็นข้อเสนอในการซื้อนะฮะเอาไว้ให้ลูกค้านะว่าแบบอยากจะซื้อรถคันนี้จะดาวกี่บาทจะมีของแจกของแถมอะไรบ้างว่าอย่างนั้นนะครับทางด้านเอกสารที่อยู่ตรงนี้นะฮะกระซิ่งขออนุญาตไล่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับยี่ห้อเขาเขียนตรงนี้นะว่าชัดเจนเลยนะว่า Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด บี อี วี นะฮะเงินมัดจำนี่แสดงว่ามีการจองไปแล้วนะครับ สี่พัน บาทนะครับสำหรับเอกสารนี้นะฮะและรายละเอียดในการขายเขาเขียนไว้ตรงนี้นะฮะว่า Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด คันนี้ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ส่วนลดเพื่อนสมาชิกเห็นไหมฮะตรงนี้เขียนไว้เลยนะฮะชัดเจนนะครับส่วนลดศูนย์บาทนะครับไม่มีส่วนลดนะฮะแต่ว่าอย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่งเดี๋ยวจะมาไล่ให้ฟังนะครับว่าเขาไปใช้วิธีการไหนนะครับทำให้ราคารถมันเบาลงได้นะครับแต่ตรงนี้ส่วนลดไม่มีนะฮะศูนย์บาทนะครับอ่าเขาเขียนเงินมัดจำไว้ สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทนี้วงเล็บว่าได้คืนนะครับแพ็กเกจนะใช้ว่านะฮะดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน หกสิบ เดือนดอกเบี้ย สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหต้องบอกว่าบอกดอกเบี้ยที่ถูกจริงนะฮะและดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ดาวเยอะแบบมากๆเลยนะครับผ่อนนี่ผ่อนน้อยแบบสุดๆเหมือนกันนะครับอ่าและทีนี้มาดูตรงนี้นะฮะที่เป็นประเด็นในตอนนี้ที่ร้อนแรงที่สุดนะครับเขาจะเขียนว่ารายละเอียดของแถมและอุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อนสมาชิกครับใครเห็นตรงนี้ก็ต้องอ้าปากค้างกันเป็นแถบเลยนะครับเขาเขียนหมายเหตุไว้ตรงนี้นะว่าการซื้อตอนนี้นะฮะจะได้รับเงินคืนนะครับมากถึง สองแสนแแปดหมื่น บาทเพื่อนสมาชิกครับ สองแสนแปดหมื่น นะฮะได้รับเงินคืนนะครับไม่ใช่ส่วนลดนะเขาบอกว่าเป็นเงินคืนนะครับหมายความว่าซื้อไปแล้วนะครับได้ใช้และเรื่องอนุมัติผ่านอะไรเสร็จสับแล้วนะครับจะรับเงินคืนมานะครับ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับซึ่งกาลซิ่งไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่าเขาจะคืนแบบไหนคืนเป็นเงินสดหรือคืนเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ขออนุญาตเดาแบบนี้แล้วกันส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้เอามาคืนตรงที่เป็นเงินดาวนะครับหรือว่าเรียกกันในวงการนะครับว่าการซับดาวนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างนะอันนี้นะฮะ สองแสนแปดหมื่น บาทนี้นะครับยกตัวอย่างเพื่อนสมาชิกสมมุตินะว่าดาวสัก สามแสน บาทนะครับอันนี้ก็มาซับดาวได้เลยนะครับ สองแสนแปดหมื่น ดาวจริงๆแค่ สองหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่ได้หมายความว่าฉางอันนะหมายความว่ายี่ห้ออื่นๆถ้าเกิดว่ามีส่วนลดเงินคืนอะไรประมาณนี้เรียกว่าซับดาวแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาคืนกันแบบไหนนะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าวงการยานยนต์บ้านเราสะเทือนเลยนะฮะตอนนี้เป็น Talk of the Town เลยเพราะมีเงินคืนมากถึง สองแสนแปดหมื่น บาท นั่นจะทำให้เพื่อนสมาชิกครับฉางอันดีพอคันละล้านสามนะครับหักลบกบหนี้บวกไปบวกมาจะเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทกว่าๆเท่านั้น โอ้โหต้องบอกว่าราคานี้นะฮะฉางอันดีพอ เอส ศูนย์ เจ็ด ถ้าว่าได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะฮะน่าใช้สุดๆเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงนะฮะว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับรถใหญ่ๆโตๆคันที่สวยอย่างนี้นะครับราคาน่าใช้มากๆเลยนะครับแต่เท่านั้นไม่พอเพื่อนสมาชิกครับเขาไม่ได้คืนเฉพาะจุดนี้นะของแจกของแถมยังมีอีกนะฮะเนี่ยฮะสองแสนแปดยังไม่พอนะยังแถมอันอื่นให้ด้วยนะครับเอาพามาดูของแถมเขาเพิ่มเติมอีกนะครับนอกจากเงินคืน สองแสนแปดหมื่น แล้วนะครับในใบเอกสารนี้เขายังเขียนอีกนะว่าฟรีอีกหลายจุดด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกจุดแรกนะฮะมีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบฟรีหนึ่งปีนะฮะสองมีแถมให้อีกนะครับแถม home charger นะครับพร้อมบริการติดตั้งนะครับสามนะฮะฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่นะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับต่างๆที่เกี่ยวกับทางด้านของการชาร์จนะครับสี่นะฮะมีค่าจดทะเบียนรถให้อีกนะครับห้านะครับรับประกันตัวรถฟรีแปดปีนะฮะหรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับหกรับประกันแบตเตอรี่แปดปีหรือ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเจ็ดฟรีค่าบริการช่วยฉุกเฉินบนท้องถนนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนานแปดปีนะครับและก็แปดนะครับฟรีค่าบำรุงรักษาแปดปีโอ้เพื่อนๆสมาชิกครับบวกเพิ่มไปอีกแปดรายการของแถมนะครับรับเงินคืน สองแสนแปดหมื่น ยังไม่พอนะครับของแถมจุกๆให้อีกต่างหากนะครับส่วนของแถมเนี่ยกระซิ่งขออนุญาตไล่เรียงแบบนี้แล้วกันนะครับมองจากหางตาเลยนะเกินแสนแน่นอนนะฮะนั่นหมายความว่ารถอย่างต่ำๆนะไม่ต่ำกว่า สามแสน แน่นอนสำหรับฉางอันดีพอ เอส ศูนย์ เจ็ด นี้นะครับแต่ย้ำอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆสมาชิกอันนี้ไม่ใช่ Official นะครับไม่ได้มาจากทางด้านของบริษัทฉางอันโดยตรงไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นโชว์รูมนะฮะแต่เพื่อนสมาชิกจำเป็นจะต้องไปหากันเอาเองนะครับว่าเอกสารนี้หลุดมาจากที่ไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ต้องบอกนี้แล้วกันนะครับน่าใช้จริงๆสำหรับฉางอันดีพอ เอส ศูนย์ เจ็ด ณ ปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากที่ทางด้านของเอกสารนี้หลุดออกมานะครับในทางด้านของโซเชียลนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับพอเข้าไปดูในกลุ่มต่างๆของรถ อี วี ก็ดีนะครับฉางอัน Deepal ในกลุ่มต่างๆก็ดีนะฮะต้องใช้คำว่าแตกแตนเลยนะฮะเพื่อนๆสมาชิกโอ้โหออกมาบางคนก็บ่นบางคนก็กรี๊ดสลบนะฮะโอ้โหราคาถูกจริงเลยนะครับเหลืออยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหรือว่าหนึ่งล้านสองแสนประมาณนี้ได้เลยนะครับและก็มีเอกสารลักษณะคล้ายๆกันนี้ออกมาอีกหลายคนแบบมากๆเลยนะครับเพราะว่าหลายท่านนะไปดูรถนะครับทางด้านของเซลล์เองเขาก็จะออกเอกสารให้นะครับอ่าก็มีหลายๆคนนะครับออกมาชื่นชมเลยนะว่ารถสวยขนาดนี้นะครับ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด นะฮะเจอกันแน่ Motor Expo ปีนี้นะครับแต่ก็ซิ่งขออนุญาตบอกแบบนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไม่ต้องรอ Motor Expo หรอกครับตอนนี้ไปที่โชว์รูมได้เลยนะครับของแจกของแถมเยอะขนาดนี้นะครับแต่ต้องย้ำอีกทีนึงนะครับว่าแต่ละโชว์รูมนะฮะอาจจะไม่มีส่วนลดของแจกของแถมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกแตกต่างกันนะครับบางเจ้าก็ลดเยอะบางเจ้าก็ลดน้อยแล้วแต่เซลล์แล้วแต่ทางด้านของโชว์รูมนะครับอันนี้เป็นทางฝั่งที่มีคนชมนะฮะแต่จนแล้วจนรอดนะฮะอันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับทางฝั่งที่แบบว่าโอ้โหต้องบอกว่าเสียใจแบบมากๆเลยนะครับเกิดประเด็นดราม่าเลยนะฮะก็คือเพิ่งจะซื้อรถไปนะครับโอ้โหนี่ประเด็นนี้ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆนะฮะบางคนออกมาบ่นนะฮะเพิ่งซื้อรถไปได้ประมาณสักเดือนกว่าๆเองนะครับราคาปรับลดเยอะขนาดนี้เหรอโอ้โหบางคนก็เสียใจนะครับอ่าบางคนก็จะเสียใจน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าซื้อมาเป็นปีแล้วนะครับบางท่านใช้มานานแล้วนะฮะเวลาเขามีส่วนลดของแจกของแถมมาอย่างนี้ก็เข้าใจได้นะครับว่าเออมันก็เป็นไปตามกลไกนะครับแต่คนบางคนเพิ่งซื้อว่าอย่างนั้นนะฮะเพิ่งซื้อก็เสียใจเยอะหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับอันนั้นก็เลยทำให้นะครับทางด้านของฉางอัน Deepal นะฮะราคาคาดการณ์ตอนนี้นะฮะคร่าวๆโดยหางตานะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านนะครับหรือว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทกระซิ่งขออนุญาตพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดือดสุดๆแน่นอนนะครับตลาดรถบ้านเรานะฮะเพราะหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเนี่ย ถูกกว่ารถ พี พี วี นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถูกกว่ารถ พี พี วี นะฮะหมายความว่าถูกกว่า Fortuner นะฮะถูกกว่า Mu X ด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบใน segment เดียวกันนะฮะถูกกว่า ซี อาร์ วี เยอะมากนะฮะถูกกว่า ซี อาร์ วี เยอะแบบสุดๆนะครับนี่ดีนะฮะเขาไม่ปรับราคาลดลงไปนะฮะเหลือ เก้าแสน กว่าบาทนั่นจะไปชนกับทางด้านของ บี วาย ดี Sea Aion หก เลยนะฮะนี่ต้องบอกว่าเป็นอีกเจ้าหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ราดน้ำมันลงกองไฟนะฮะแต่ย้ำอีกทีนึงนะฮะไม่ใช่ Official ของด้านของฉางอันนะครับอันนี้เป็นเฉพาะโชว์รูมเท่านั้นนะครับแต่เอกสารนี้ออกมาเนี่ยร้อนแรงสุดๆจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยววันหลังอะไรที่จะพามาเทียบเคียงแล้วกันนะครับว่ารถราคาขนาดนี้นะฮะเทียบเคียงกับรุ่นไหนได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ